สิบเก้าเมษายน ครับมาอัปเดต การปรับปรุงรถนะครับ ปรับปรุงรถตัด นะครับ ครับ เปลี่ยนจาก ชุดเดินเดิมนะครับซึ่งเป็นของรถฟอร์ดนะครับ มาเปลี่ยนของรถยนต์นะครับโดยใส่เกียร์ กับเครื่องข่ายรถนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานนะครับ นะครับลื้อ ลื้อเปลี่ยน สายไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกจากเดิมตัวนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนที่กำลัง ยึด จุดที่ คิดว่ามันบ่แข็งแรงนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยน หม้อน้ำนะครับกับแผง oil cooler มันได้ลิกจาก ดูดคางเขาไปหากลางนะครับก็เป็นดูดหน้าไปข้างหลังนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกอะ เอาไปเช็คนะครับหรือไปเช็คเปลี่ยนใหม่นะครับบ่แม่นเช็คครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่าของเดิมนะ จะเป็นของ ของที่รถนะครับก็เปลี่ยนเป็นของ เอาของรถเกียวมาใส่นะครับ เดี๋ยวต้องหาเบิ่งยี่ห้อเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับ คือหาอะไรง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ขยับล้อเข้าไปนะครับจากเดิมสามเมตรห้าสิบนะครับเหลือ สองเมตรแปดสิบนะครับให้มันจิตกว่ามันจะเป็น รถที่กระทัดรัดนะครับ การ กับค่าค่ายางสิบล้อนะครับเพราะว่า สะดวกในการหานะครับก็ต้องซื้อใหม่นะครับ หา ยางเก่าหรือยางหยังนะครับที่ ราคาบ่แพงนะครับเอามาใส่แทนได้นะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์พัดลม หม้อน้ำนะครับกับพัดลมออยนะครับ เก็บสีเรียบร้อยเดี๋ยวล่อ ล่อสังเชื่อมช่วงล่างเรียบร้อยก็จะยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ใบพัด ของเดิมนะครับ แต่มาเปลี่ยนชุด ชุดปั่นนะครับมอเตอร์ก็จะใส่ตัวนี้ แต่มอเตอร์มาใส่กับแป้นตัวนี้นะสองแป้นตัวนี้ อันนี้อัปเดตให้ เบิ่งนะครับ ความคืบหน้าอีกประมาณสัก ทั้งเบิดนะก็มานาเกินสองเดือนนะครับแต่น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ อุปกรณ์